ทำไมความรักเนี่ยในบางครั้งจะต้องหาสาเหตุที่ไร้สาระมากมาพูดเพื่อให้ทะเลาะกันทุกครั้ง บางทีเราก็ทะเลาะกันด้วยเรื่องไร้สาระประมาณนั้นค่ะ
เพราะว่าเวลาเรารักใครสักคนน่ะเหตุผลมันไม่ค่อยมีไง
<laughs> เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษซื้อตอนนี้ 3 กล่อง ลดเหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223 ID Line 0832993223 หรือฝากข้อความทาง Inbox Facebook รายการนี้ ค่ะ
บางทีมันไม่ใช่แค่จากผู้ชายหรอกบางทีก็เป็นจากผู้หญิงด้วย
อืม
คือถ้าลองนึกตัวอย่างเนี่ยเวลาเพื่อนมาปรึกษาเราเนี่ย เวลาเรามองจากมุมของคนข้างนอกเรามักจะให้เหตุผลให้คำแนะนำที่ดีได้เพราะเราไม่มีอารมณ์ร่วม
อืม
แต่เวลามันเป็นเรื่องของตัวเองอ่ะบางทีเราจะมองเหมือนกระดาษเหมือนที่เขาชอบเทียบว่าเป็นกระดาษแผ่นขาวใหญ่ๆมีจุดสีดำเล็กนิดเดียวอ่ะ
อืม
มันจะรู้สึกรำคาญตามากเลยทำไมมันไม่ขาวล้วน
อื
ในขณะที่ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ผ้าของเราบางทีเรามองห่างๆจากข้างนอกเอ๊ะอันนี้มันก็สวยแล้วนี่มันนิดเดียวไม่เห็นเป็นไรเลยนึกออกไหม
ม <laughs> ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าข้อดีของคุณผู้หญิงที่ทักมาอันนี้นะหมอไม่แน่ใจว่าเป็นจากตัวเองที่เราเริ่มรู้ตัวว่าเอ๊ะเรางี่เง่ามากไปหรือเปล่าหรือว่าเป็นจากคุณผู้ชายถ้าเป็นจากคุณผู้ชายเราต้องมองก่อนแสดงว่าเขารักเรามาก
ค่ะ อืม
คนเวลารักอะไรมากๆอินอะไรมากๆอ่ะมักจะขาดเหตุผลเพราะเขาห่วงเยอะอะไรก็ว่าไป
<laughs> ค่ะ
ซึ่งก็รอตอนเขาอารมณ์เย็นแล้วคุยกันดีๆก็ได้อะไรบางพฤติกรรมเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่เรื่องผิดเรื่องถูกอ่ะ
อืมอืม
แต่มันเป็นเรื่องว่าเราทำให้อีกฝ่ายหนึ่งสบายใจอะค่ะเพราะเรื่องคู่ครองมันเป็นแบบนี้อะมันคือเรื่องของการปรับเรื่องการสื่อสารเข้าหากันแต่ถ้าเป็นจากตัวเราเองเหมือนเราเริ่มรู้ตัวว่าเราเริ่มงี่เง่าแฮะ
ค่ะ อืม อืมอืม
เช่นเพื่อนร่วมงานเขาอาจจะดูแบบแต่งตัวโป๊แล้วเราเห็นแล้วเราแบบดูแล้วแบบ แบบหึงอะนะ แล้วก็เลยเริ่มรู้สึกว่าไม่เหมือนแบบก็เลยแบบระแวงงอนแบบหึงอะไรใส่เขาตลอดเวลาถ้าเราเริ่มรู้ตัวว่าเราเริ่มงี่เง่าแบบนั้นปุ๊บแล้วเรารู้ด้วยเพราะว่าเรา
<laughs> อ่าอ่าอ่า ค่ะ
พูดเองว่าทำไมเราถึงชอบหาเรื่องแบบไร้สาระมาทะเลาะกันอะไรเงี้ย
อ่า
เหมือนเรารู้ตัวเองแล้วข้อดีต้องปรบมือให้ตัวเองก่อนว่าเฮ้ยเรารู้ตัวแฮะว่าเราเริ่มทำตัวแบบงี่เง่าไม่มีเหตุผลเป็นแบบนี้ปุ๊บทุกครั้งที่เราเกิดอารมณ์วูบแบบนั้นขึ้นมา
อืม
เลิกดูเลิกหาอะไรที่มันกระตุ้นให้ยิ่งหงุดหงิดกว่าเดิมออกไปพักหายใจ
อืม
สูดอากาศปลูกต้นไม้ก็ได้ช่วงนี้เขาฮิตปลูกพลูด่างปลูกต้นไม้อะไรกันหรือว่าจะไปดูซีรีส์ดูผู้ชายเกาหลีหล่อๆหรือผู้ชายฝรั่งหล่อๆที่เราชอบอะไรก็ได้ให้มันรื่นเริงบันเทิงใจสักพักนึงแต่ถ้าเรื่องนั้นมันยังคาอยู่ในใจเราอยู่ใช่ไหมเรารู้สึกว่าเฮ้ย
<laughs> อา
มันยังคาในใจเราอยู่เราไม่อยากจะทะเลาะเพิ่มค่อยหาช่วงที่เราอารมณ์ดีแล้วอ่ะตอนนั้นเราก็อารมณ์ดีแล้วแล้วแฟนเราก็อารมณ์ดีอยู่อ่ะแล้วค่อยคุยกันบอกว่าเอ้ยเราเห็นที่แบบเธอคุยกับเพื่อนร่วมงานคนนี้แบบนี้เราไม่สบายใจหรืออะไรก็บอกเขาไปตรงๆหมอเชื่อว่าเวลาเราพูดตรงๆว่าเอ้ยเวลาเราเห็นแบบนี้แล้วเรารู้สึกแบบไม่สบายใจเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ
อา ค่ะ อืม อืม อืม
คนที่เขาให้เกียรติเรารักเราจริงๆอ่ะเขาก็จะทำในสิ่งที่ทำให้เราสบายใจขึ้นเองค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องถามตัวเองด้วยนะว่าสิ่งที่เรากำลังขอหรือว่าอยากให้เขาทำให้อ่ะมันไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ไร้เหตุผลคือไม่ได้ไร้สาระจนเกินไปนักเช่นบางคนอาจจะบอกว่าระแวงมากต้องโทรรายงานทุก1ชั่วโมงอันนี้ไม่เข้าท่าเราจะให้คนที่ทำงานมาโทรรายงานเราทุก1ชั่วโมงได้ยังไงถ้าเป็นแบบนี้แปลว่าเราต้องจัดการที่ตัวเองละ
อืม อืม ค่ะค่ะอาอันนี้ก็ถูก
นะคะ ก็เอาเป็นว่ามันไม่มีคำตอบที่แบบตายตัวแน่นอนในแต่ละคู่อะแต่ว่าหมอดีใจด้วยที่เราเริ่มรู้ตัวแล้วว่าสิ่งที่เราทะเลาะกันมันมักจะเป็นเรื่องไร้สาระนั้นบางทีบางเรื่องไร้สาระหมอว่าวิธีแก้แรกเลยนะสมมติฝั่งหนึ่งทะเลาะแล้วกำลังหงุดหงิดมาเช่น
อืม
ที่เราเจอบ่อยๆหิวข้าวกำลังหาร้านกินข้าว
ค่ะ
แล้วอีกฝั่งหนึ่งจะชอบพูดว่าอะไรก็ได้ อันนี้เจอบ่อย
อืมๆ
และไอ้คำว่าอะไรก็ได้พอบอกไปพิซซ่าเอาไหมไม่เอาราดหน้าเอาไหมไม่เอาข้าวหมูแดงเอาไหมไม่เอาข้าวหมูทอดเอาไหม
อา <chuckles>
ไม่เอาแต่ทุกคนบางพอแล้วมันโมโหหิวทั้งคู่เดี๋ยวมันจะเริ่มทะเลาะกันไม่บอกแล้วตกลงจะเอาอะไรอ่ะเมื่อกี้บอกอะไรก็ได้อย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม
มันชอบมาจากเรื่องเล็กๆแบบนี้แหละแต่พออารมณ์มันเริ่มขึ้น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 มันยิ่งทะเลาะกันเพราะฉะนั้นถ้ามีฝั่งไหนอารมณ์ขึ้นก่อนแล้วเรารู้ตัวว่าเรื่องนี้คือเรื่องงี่เง่าการตอบโต้ไม่ใช่การยิ่งทะเลาะกลับเพื่อที่จะเอาชนะหัวเราะกับความงี่เง่าของเราบ้างก็ได้
ค่ะ อืม ค่ะ <chuckles>
สมมุติเรารู้แล้วว่านี่คือทะเลาะจากเรื่องงี่เง่าใช่ไหมหมอแนะนำว่าหัวเราะไปเลยเฮ้ยเราทะเลาะกันเรื่องงี่เง่าอีกแล้วแฮะอ่ะแล้วเดี๋ยวพออยู่หัวเราะปุ๊บนะหัวเราะปุ๊บหน้าที่เราหัวเราะเขามีงานวิจัยออกมาแล้วอีกฝั่งหนึ่งเขาเห็นหน้ายิ้มหรือหัวเราะของเราปุ๊บอะ
<laughs>
ฮอร์โมนความเครียดที่ทำให้อะดรีนาลีนพุ่งแบบอยากกำลังต่อสู้อะมันจะ
อา
drop เธอ พอมัน drop ปุ๊บเดี๋ยว
ค่ะ
conversation มันจะเริ่มเย็น cool down ลงเอง
อือๆๆๆๆๆ
นะนั้นบางกรณี ก็หัวเราะกับความงี่เง่าของเราบ้างก็ได้เลือกจังหวะให้ดีไม่งั้นเขาจะหาว่าหัวเราะประชดประชัน
อืม
<laughs> ก็
<laughs> ใช่ <chuckles> เดี๋ยวก็จะเป็นเรื่องอีก
ดูสถานการณ์
ค่ะ
ให้ถูกด้วยนะคะโอเคเป็นกำลังใจให้คู่เราน่าจะไปได้ยืนยาวแหละเพราะเรารู้ตัวว่าบางเรื่องมัน
<chuckles>
ไม่น่ารักนะคะ
ค่ะค่ะอะอย่างน้อยคบกันเนี่ยนะคะเหมือนที่คุณหมอฟ้าว่าก็เนาะพยายามพูดจากันดีๆการสื่อสารเนี่ยสำคัญในทุก
สำคัญ
สำคัญในทุกวันทุกเวลาของการใช้ชีวิตร่วมกันเออ
มาก ทุกเรื่อง แม้แต่เรื่องการให้ความรู้เรื่องวัคซีนเนี่ยยังสำคัญเลย
<laughs> ใช่
การสื่อสารนะมันสำคัญในทุกระดับเวลาเราสื่อสารผิดต่อให้มันเป็นข้อมูลที่ดีมีประโยชน์อ่ะ
ค่ะ
คนรับสารเขาไม่เข้าใจจุดประสงค์มันก็กลายเป็นเรื่องแย่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกเรื่องการสื่อสารค่ะ
ค่ะ